รู้จักคุณนายไดรฟัสไหม
รู้ครับ
ถ้าหล่อนมาก็รีบบอกฉันเลยนะ
นี่
โอ้ นิโคล
ค่ะ ฉันคิดว่าคุณอาจจะหิว
โอ้ คุณนี่เป็นคนช่างคิดจริง
รถน่ารักจัง
ๆรถของคุณโซรันเดรส
ฉันว่าข้างนอกนี่มันหนาวไปหน่อย
โอ้นิโคล คุณเป็นคนสวยมาก
แปลกจังเลย มีคนบอกว่าฉันสกปรกและน่าขยะแขยง
ใครนะบังอาจบอกว่าคุณสกปรกและน่าขยะแขยงใครก็ตามที่พูดอะไรแบบนั้นเขาต้อง โอ้ ผมพูดเองเขาบอกคุณเลย
ใช่เขาบอก
ผมพูดแบบนั้น เพราะผมไม่อยากให้เขา
ให้เขาอะไร
ตกหลุมรักคุณไง
โอ้ ฉันไม่รู้จะคิดยังไงอ่ะ